ขอจูบทีดิ
เฮ้ย จะบ้าเหรอไม่เอา รอแต่งงานก่อนสิ
นี่เราคบกันมาตั้งห้าปีเก้าเดือนแล้วนะ
ก็รออีกแค่เดือนเดียวจะตายไง
มัน ตื่นได้แล้ว
ทำไมอ่ะพี่พี่นกเขาทิ้งพี่ไปตั้งนานแล้วยังจะรอเขาอยู่ได้
เพิ่งสักเพิ่มมาเหรอ
เมื่อวานครบรอบสามปีครับ
พี่ก็รู้ว่าฉันรักพี่ฉันรอพี่มาตั้งนานแล้วอ่ะ
ฉันมากี่ลุก พี่ก็ไม่เคยใจอ่อนเลยอ่ะ พี่เอากับฉันไม่ได้หรอสักครั้งหนึ่งอ่ะ
ไม่ เอาก็ไม่ได้เอามันเล้าหลืออยู่นั่นแหละ กูจะนอนที่นี่
แล้วใครจะให้เจ๊แดกเหล้าเยอะเห็นไหมเป็นภาระของลูกหลาน แล้วพี่รักเจเขาปะ
พี่เห็นแต่หน้านกตลอดเวลา
อ้าวนกกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อิจฉาพี่นกจังเลยเนาะ
ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ฉันไม่ได้โง่นะพี่
ฉันผิดใช่ไหม
ไม่อร่อยเหรอ
เปล่า ก็อร่อยเหมือนเดิมแหละ
พี่ไม่เชื่อหรอก
พี่ก็เชื่อแต่สิ่งที่พี่อยากจะเชื่อนั่นแหละ
ฉันเชื่อที่จะรอ แม้บางคราวอาจจะท้อแต่จะไม่ขอให้ใครเข้ามา
มันก็รู้นะ
ในชี
ว่าพี่รักมั่น
วิต
คืนนี้นอนนี่นะ
แม้ฉันจะเจ็บปวด เพราะรอเธอด้วยความหวังแต่ความผูกพันนั้นยังไม่จาง
ไม่ใช่นกคนเดียวหรอก
หายไป
ที่ไม่พูดความจริง
จากใจเสียที
ตอแหล